เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องไม้เครื่องมือกันนะครับ ว่าแต่ละอันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วไอ้ตรงนี้เมนูนี้นะครับเป็นเมนูหน้าแรกหน้าหลักนะครับ ถ้างานของเราจะอยู่ที่โปรเจกต์ตรงนี้เนาะหน้าแรกหน้าหลักนะสามารถเรามาเลือก template หรือเลือกแม่แบบ ด้านหน้านี้ได้ด้วยนะครับ โดยการที่คลิกเข้าไปดูทั้งหมดแบบนี้ก็ได้เนาะโพสต์ Facebook แล้วก็ปก Facebook อยู่ในนี้หมดนะครับ แต่ทีนี้เราจะไปดูที่โปรเจกต์ของเราครับ แตะเข้าไปครับ เป็นรูปโปรเจกต์ของเราโอเค เข้ามา อันนี้ก็จะงานที่ของเราสร้างไว้นะครับ รูปภาพที่เราโหลดไว้ สมมุติว่าเราก็จะแตะเข้าไปแบบนี้ นะครับ มันก็จะโชว์ให้เราดู เอาละ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนนี้กันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ข้างข้างบนนี้นะครับ ก็เป็นรูป home อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นรูปบ้านเนี่ย เราก็แตะไปมันก็จะกลับไปหน้าแรกนะ ไอ้ตรงนี้ลูกศรตรงนี้ย้อนกลับในกรณีที่เราทำผิดนะครับ ยกตัวอย่าง เราทำผิด เราจับอันนี้ไปวางเลื่อนไปอย่างนี้แล้วแล้วมันกลับมาไม่ได้ ลูกศรตัวนี้จะ active ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะข้างบนนี้นะครับเราก็กดกลับมันก็จะย้อนกลับมาที่เดิม กดอีกครั้ง มันก็จะย้อนกลับมากดอีกครั้ง มันก็จะย้อนกลับไปที่เดิมแบบนี้นะครับ หรือจะกลับหน้ากลับหลังตรงนี้โอเคเนาะเครื่อง Android ผมไม่รู้มันขึ้นยังไงนะ ผมไม่มีเครื่องแสดงให้ดูนะครับ ลองลองเทียบเอาแล้วกัน แตะสามจุดนี้นะครับ ถ้าแตะสามจุดตรงนี้เป็นการสร้างดีไซน์ใหม่ ตรงนี้มันเป็นชื่อของเรา เราจะแก้ไขตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะโอเค อันนี้ผมไม่แก้แล้วกัน ตรงนี้ มุมมองตรงนี้ดูนะครับ สมมติเราจัดมุมมองใหม่ เห็นไหมภาพขนาดย่อเรามีกี่หน้ามันก็จะโชว์ตรงนี้หมดเลย แต่ถ้าเราอยากไม่อยากทำแบบนี้เราก็ ดูเส้นกริดแบบนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือการแสดงผลของงานที่เราทำไว้นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหน โอเคนะ แต่ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ก่อนนะ ที่เป็นกระดาษซ้อนกันสามอันนะครับ แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถปรับขนาดความกว้างความยาวได้ ถ้าเราจะล็อกให้ขนาดมันเท่ากันอย่างนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้ได้ จะเป็นเซนเป็นพิกเซลได้หมดนะครับ ถ้าเราใช้ฟรีมันอาจจะปรับขนาดไม่ได้นะครับเกียร์เนาะ เราก็มาเลือก preset ของเขาไว้นะครับ ที่เขาเซตไว้ให้เราเนี่ยจะโซเชียลแบบเคลื่อนไหวแบบอะไร เรามาเลือกหมวดนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำภาพอ่ะ คือเขากำหนดภาพมาเลยนะครับ ภาพหน้าปกช่อง YouTube ภาพขนาดย่อของช่อง YouTube พวกนี้เราก็ลองเลื่อนดูว่ามันมีฟังก์ชันไหน ถ้าเราอยากเลือกอะไรเราก็แตะไปที่หัวนั้นนะครับ มันก็จะปรับค่าหน้ากระดาษให้เราเลย สมมุติเราติ๊กเข้าไปตรงนี้ ถูกไหมครับ มันก็จะทำภาพปก Facebook ให้เราขนาดเท่าที่ Facebook ออกมาโอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือเอาไว้เล่นในกรณีที่เราทำภาพเคลื่อนไหวทำภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยมันก็จะเล่นให้เราแบบนี้ เวลาเราเซฟเราก็เซฟที่นี่เลยนะครับ อันนี้เราปิดไปก่อนเนาะ พอปิดเสร็จปั๊บ ตัวนี้ก็เป็นตัวเซฟรูปภาพเหมือนกันนะครับ แตะเข้าไปครับ ถ้ามันมีภาพเคลื่อนไหวบวกภาพนิ่งเนี่ย ตัวนี้มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด เห็นไหมฮะ เราจะชงจะแชร์ไปตรงไหนตรงนี้ รหัสสร้าง คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ แต่นั้นมันยังไม่ต้องมายุ่งกับมัน ตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดครับ แตะดาวน์โหลดแล้วเราก็มาเปลี่ยนประเภทไฟล์หน่อย ตรงนี้ถ้าเป็น เอ็ม พี สี่ เนี่ยคือวิดีโอนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งเราต้องเป็น เจ พี จี หรือ JPEG นี้นะครับ หรือถ้าเราจะเจาะตัวหนังสือเอารูปสินค้าไปใช้ต่างๆ หรือตัวหนังสือที่เราออกแบบกราฟิกแล้ว เราอยากเอาตัวหนังสือนี้ไปไปทับอีกที่อีกชุดหนึ่งที่ตัวหนังสือซ้อนเงาซ้อนอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เซฟเป็นตัวแบบนี้ก็ได้พื้นหลังจะทะลุโอเคเนาะประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นหน้านี้ก็จะมีกี่หน้า ถ้าเราทำไว้เป็นสิบหน้า เราก็มาเลือกเอา หรือว่าเลือกโดยการแตะเข้าไปที่ด้านท้ายนี่นะครับ เห็นไหมครับ สมมุติเราเซฟหน้านี้เราก็กดเสร็จแล้วอย่างนี้ เห็นไหมครับ เราก็มาเลือกตรงนี้หน่อย เลือกเป็นภาพเจาะอย่างเงี้ย แล้วเราก็คุณภาพภาพเราก็แล้วแต่เครื่องเราด้วยนะครับว่า เราใส่ตัวนี้เยอะรายละเอียดมันก็ได้เยอะนะครับ แต่ของฟรีไม่แน่ใจว่ามันจะจะให้ได้แค่ไหนนะครับ ก็ตามนั้น แล้วหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลด หรือลองดูก่อนก็ได้นะถ้าเรากดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วลองกลับไปดูที่คลังรูปภาพเรา ถ้ามันมีก็โอเค แสดงว่าเราเซฟได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่มีเราก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยทำตามระบบที่มันบอกนะครับ อันนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวถัดไปเราค่อยมาดูด้านล่างนะครับ